ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่า
เลยนะคะค่ะเดี๋ยวถ่ายภาพต้องเชิญภรรยามาถ่ายภาพด้วยเดี๋ยวให้เชิญภรรยามาถ่ายภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวให้น้องๆช่วยถ่ายภาพให้นะคะ
แม่เข้าไปดูสิ
โอ้น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากเลยนะคะ ค่ะ
งาเขาโดนจื้อ
ค่ะ
เป็นสีสันนะครับจาก
สีสัน
น่ารักแบบนี้ตั้งแต่เช้า
ใช่ไหมคะแอบดูแล้วค่ะเห็นงานคุณปู่ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะชาวต่างชาติคนนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ
แม่เข้าไปดูสิ
ค่ะ
ใน YouTube
ท่านประธานคะเป็นไงบ้างคะวันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
งายาวเยอะ ตกใจงา
ท่านอรุณรัตน์นะคะเป็นไงบ้างคะ ค่ะท่านเดินขึ้นอัฒจันทร์นะคะแล้วก็ หลังช้างนะคะก็เป็นบรรยากาศที่น่าประทับใจมากๆเลยนะคะทุกท่าน
บอกติ๋วอะไรใน YouTube
ค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะเรายังคงปล่อยบรรยากาศนะคะของการตักบาตรช้างนะคะไป อย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อให้ท่านได้
ไม่มีของกินหรอก
มีส่วนร่วมนะคะใน สัปดาห์ค่ะ
แม่โทรศัพท์แม่มานี่จะบอกติ๋ว สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ
ประชาสัมพันธ์นะคะ
นี้คุณปู่ก็มาร่วม
สำหรับในตอนนี้ท่านใดที่มีความประสงค์นะคะที่จะไป
งานนะคะ แห่เทียนจังหวัดสุรินทร์นะคะเมื่อวานก็เป็นวัน
ร่วมกิจกรรมนั่งรถรางไหว้แปด
แห่ไปแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นวันตักบาตรนะคะ
ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่านเมืองเก่าสุรินทร์โดยรถไฟฟ้านะคะจำนวน2คันด้วยกัน
นี่ตอนนี้ก็มีคนมา
ที่มาอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว
ให้อาหารคุณปู่เยอะแยะเลยนะคะ
ตอนนี้ รถไฟฟ้าจะออกแล้วนะคะ2ขบวนจะออกแล้วค่ะจอดอยู่บริเวณด้านหน้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ค่ะประชาสัมพันธ์นะคะท่านใดที่จะไป ร่วม กิจกรรมนั่งรถรางไหว้แปดสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่านเมืองเก่าสุรินทร์นะคะในตอนนี้รถจะออกแล้วนะคะจอดอยู่ด้านหน้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
Ladies and gentlemen, for those of you who are interested in taking a tour of Surin Province, we have a free tour provided for you. Please proceed to the left-hand side of the
คุณปู่กินเยอะมากเลยนะคะอัน
monument.
นี้
The tour is going to be started very, very soon. So please kindly move to the left side.
สวัสดีจ้า
Side of the hospital. Thank you. In front of the monuments, we the leader
ให้ข้างๆครับให้อาหารให้ข้างๆให้ข้างๆเดี๋ยวให้ข้างๆครับ ให้ข้างๆนั่นแหละ ถูกแล้วถูกแล้ว ให้อาหารจะให้ตรงๆนี้ให้ข้างๆ เพราะว่า
นักท่องเที่ยวนะคะทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะคะตรงนี้นะคะคุณหมอเปิ้ลนะคะต้องเป็นเกสให้เรานะคะในการสัมภาษณ์หมอเปิ้ลคะเป็นไงบ้างคะบรรยากาศในประเพณีตักบาตรบนหลังช้างในปีนี้
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็นักท่องเที่ยวแล้วก็ช้างเยอะมากนะคะ แล้วก็วันนี้เราได้ทำบุญใหญ่นะคะที่จุดศูนย์กลางของจังหวัดสุรินทร์นะคะไม่ควรพลาดโอกาสแบบนี้นะคะ
หมอเปิ้ลมาทุกปีไหมคะ
มาเป็นปีที่สองค่ะ ปีแรกเนี่ยพาลูกๆค่ะ ปีนี้พาน้องค่ะ จากกรุงเทพมาค่ะ
ขอบคุณหมอเปิ้ลนะคะประชาสัมพันธ์ให้จังหวัดสุรินทร์แล้วก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
Another important person, Dr. Fun, she said that she visited this event for the second time already, and this time she also brought her brother right from Bangkok to enjoy this moment.
เก็บมวยอะไรคนจะพี่ค่อยๆใช่ไหม เก็บ ออกข้างๆครับออกข้างๆถ้าให้ตังค์แล้วออกข้างๆเวลาเขายกตาคนโดน เพราะว่างานที่ดาวไง
สวัสดีนะคะพี่ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะตอนนี้คุณปู่ก็กำลังพบปะ พี่น้องประชาชนนะคะ คุณปู่กำลังพบปะ พี่น้องประชาชนนะคะมาแวะให้อาหารแวะให้ทิปคุณปู่นะคะ ขอบคุณที่ไลฟ์ให้ชมค่ะ เดี๋ยวน่าจะอีกสักพักนะคะ เดี๋ยวคุณปู่ก็ เตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าคุณปู่เป็น เที่ยวแรกนะคะ รถของพี่ควันโดอีเวนต์เยอะนะคะ รับหลายเที่ยวนะคะ แม่ขนาดนั่งเฉยๆเด็บยังกินเลย
ครับครับครับผม พูดเนี่ยป่ะ ครับ ผมไปครับ
พี่คนไกลบ้านคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยอีกได้เยอะๆนะคะเพราะว่า
ค่ะ พี่ๆจากจังหวัดชุมพรนะคะตอนนี้มากันเยอะเลยนะคะ
ค่อนข้างเงียบเหงาเศร้าสร้อย
แบบพี่ๆแต่งตัวเฟี้ยวมากๆเลยนะคะดูโดดเด่นมากๆและสีสัน ใช่ค่ะยังไงดีคะ
แม่ขอดูหน่อยว่าบ้านเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วงานนี้นะคะตื่นเต้นมากเรามาจากชุมพร
แม่คอมเมนต์ด้วยนะ
ชุมพรบ้านเราไม่มีประเพณีตักบาตรอาหารช้าง
ไลฟ์ยาวๆเลยค่ะ
มาเที่ยวจากจังหวัดชุมพรอำเภอหลังสวนถิ่นผลไม้ ทุเรียนเยอะมากแล้วก็ถูกมากถ้าหากว่าอยากกินผลไม้นะคะไปที่บ้านเรามีทะเลมีภูเขามีน้ำตกเขาเรียกว่าเมืองสามน้ำมีน้ำเค็มน้ำเค็มน้ำกร่อย
สวัสดีครับ
มีปลาทูที่ มีคน มีของพิทักษ์ที่น่าท่องเที่ยว เรายินดีให้ท่านชิมน้ำทะเลฟรีนะคะ
เดี๋ยวจะพาพี่ทุกท่านนะคะไปดูบรรยากาศนะคะ ดูบรรยากาศช้างเชือกอื่นๆบ้าง
ขอบคุณชาวชุมพรนะคะที่ได้ชิมน้ำทะเลฟรีนะคะน่ารักมากๆเลยจริงๆแล้วพี่ๆจากจังหวัดชุมพรบอกว่าอยากจะแต่งตัวเหมือนชาวสุรินทร์จะได้สวยๆปีหน้าฟ้าใหม่ค่ะท่านถ้ามาก็นุ่งได้แต่ว่าตอนนี้นะคะจะแต่งไม่ยากเลยค่ะเรามีสินค้าจำหน่ายอยู่ที่บริเวณ เวทีพัสลานใกล้ๆตรงนี้ค่ะมีสวยๆมีเครื่องประดับนะคะของสุรินทร์เป็นโอท็อปไปชมได้ค่ะ
นี่คือข่าวดีของพวกเราเลยนะคะเพราะพวกเรามาเนี่ยตั้งใจจะซื้อผ้าไหมสุรินทร์
วันนี้นะคะก็ มีช้างหลายเชือกเลยนะคะ
ดังนั้นเราไม่ต้องไปไกลนะคะหาซื้อในงานนี้เราพกเงินมาเต็มที่ค่ะ 200 ค่ะ
ประมาณ 67 ถึง 68 โดยประมาณนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ
200 ล้านเหรอคะ
แล้วก็วันแห่เมื่อวานนะคะช้างเยอะมากๆเลยนะคะ
ค่ะเป็นความน่ารักนะของชาว ชุมพรอำเภอหลังสวนนะคะแหล่งผลไม้แล้วก็แดนน้ำสามใช่ไหมคะสามน้ำสามน้ำนะคะถ้ามีโอกาสนะคะเราก็อยากจะไปเที่ยวนะคะค่ะใช่ค่ะแต่ที่แน่ๆนะคะชาวสุรินทร์มีความยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะจะกลับกันมาไหนคะ
ยังไม่กลับนะคะรอจนช้างจะเลิกงานก่อนแล้วเราจะไปต่อที่อุบลค่ะใช่ไหมคะ
อ๋อหมายถึงว่าวันนี้เป็นมาเที่ยวแล้วก็จะไปอุบลต่อใช่ไหมคะก็เรียกว่าเป็นเส้นทางการท่องเที่ยว
เที่ยวมาก ดินแดนอีสานใต้เนี่ยเป็นดินแดนที่น่าเที่ยวน่าค้นหามากนะคะโดยเฉพาะผู้คนน่ารัก เราที่คนที่มีมิตรไมตรีแบบนี้ค่ะ
ค่ะชาวสุรินทร์ใจดีค่ะแล้วก็น่ารักค่ะก็ค่ะ
สัก200ได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้200หัวใจนะคะเอาไปเลยค่ะ200หัวใจจากเรานะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะเก็บความประทับใจนะคะและถ้าหากว่าจะเที่ยวสุรินทร์ยังคงสามารถเที่ยวได้ค่ะจริงๆถ้ามีโอกาสมาสุรินทร์เที่ยวได้ทุกวันค่ะแล้วก็สามารถที่จะสัมผัสบรรยากาศนะคะของสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ได้ทุกวันเช่นเดียวกัน ที่หมู่บ้านช้างบ้านตากลางตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ตรงนั้นจะเป็นโครงการ Elephant World แล้วก็โครงการคชอาณาจักร มีพิพิธภัณฑ์ช้าง สามารถชมได้ แล้วก็ถ้าจะชมช้างแสดงเนี่ย ก็ชมได้ทุกวันเหมือนกันค่ะ วันละสองรอบ จะดูรอบเช้าก็ได้ 10 โมง ดูรอบบ่าย บ่าย 2 โมงก็ได้ค่ะ วันนี้ถ้ามีเวลาไปชมได้นะคะ
ชาวจังหวัดชุมพรขอขอบคุณชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่จัดงานดีๆ แล้วก็มีข้อมูลดีๆ ให้กับพวกเรา เราหวังว่ารอบหน้านะคะ แล้วก็รอบต่อๆ ไป สุรินทร์ต้องอยู่ในหัวใจของชาวจังหวัดชุมพรตลอดไป ส่งหัวใจให้ชาวสุรินทร์หน่อยค่ะ ขอบคุณคนสวยประชาสัมพันธ์
ขอบคุณมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอให้มีความสุขกับการเที่ยวสุรินทร์นะคะ ขอบคุณค่ะ น่ารักมากๆ เลยนะคะ พี่ๆ จากจังหวัดชุมพรนะคะ เป็นพี่ๆ ค่ะ เป็นพี่ๆ น่ารักมากๆ นะคะ สำหรับท่านที่จะตักบาตรบนหลังช้างค่ะ อาจารย์มาร์คคะ ก็ยังสามารถขึ้นอัฒจันทร์ตักบาตรได้ต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าช้างก็ยังวนรอบๆ อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีเสือดงจำปา ให้ทุกท่านได้ตักบาตรนะคะ
The opening ceremony has now finished, yes. And the elephants are making a round around the monument. So please feel free to proceed to the grandstand, the four grandstands we provided in order to give the alms to the elephant on the elephant back. We will spend a little more moment for this elephant giving.
ค่ะ อาจารย์มาร์คคะ ตอนนี้นะคะ พลายดาวมงคลนะคะ น้องดาวมงคลจะมาใส่บาตรนะคะ กับพระนะคะ ค่ะ เป็นน้องช้างที่มีความกตัญญูรู้คุณค่ะ แล้วก็เรียกว่าเป็นช้างแสนรู้นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นช้างที่อยู่ใน ศาสนาด้วยนะคะ จะร่วมตักบาตรนะคะ กับพระสงฆ์ด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ น้องพลายดาวมงคลนะคะ น่ารักมากเลย คลานนะคะ สี่ขา มาทางใส่บาตรนะคะ กับพระสงฆ์ค่ะ นี่แหละค่ะ นี่คือความน่ารักของช้างสุรินทร์ค่ะ
พี่ๆ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ
เป็นความน่ารัก นะคะของ ช้างสุรินทร์นะคะ วันนี้นะคะผู้ที่ควบคุมช้างมาค่ะอาจารย์นะคะผู้ที่ควบคุมช้างมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
ผ่านแล้วเนาะผ่านแล้วเนาะ
ค่ะ ท่าน นายกท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านศิริศักดิ์ร่วมพัฒนานะคะ
ก็ตอนนี้คุณปู่ก็กำลังจะ
เป็นยังไงบ้างคะนั่งชม
เตรียมตัวกลับแล้วนะคะ
ความเคลื่อนตัวของช้างในวันนี้เป็นไปตามเป้าหมายไหมคะอาจารย์
ยกที่8
ครับ
ควาญเสือกับควาญเผา
ต้องขอบคุณนักท่องเที่ยวนะครับ อากาศดีมากนะครับ แห่เทียนทุกครั้งเดินชม ทุกครั้งนะครับ มีเมื่อวานถือว่าแห่รอบไม่รอบนะครับ
ถ้างานไหนควาน
ขอบคุณนักท่องเที่ยว
เผาและ ควาญเสือไม่ได้ตีกันนะคะ
งานจังหวัด
ไม่ได้เถียงกันนะคะงานนั้นถือว่า
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
คุณปู่ไม่ได้ไปแห่งานนะคะ
ช้าง ครับ เทศบาลเมืองสุรินทร์
เป็นสีสันนะคะ
พี่น้องรอดอนะครับ พี่น้องทหาร นี้นะครับ ก็ถือว่า ดีมากเลยจัดยิ่งใหญ่วันนี้นะครับ เราจะเพิ่มกิจการที่จะตามสสกรเมื่อกร
เป็นสีสันระหว่างน้าหลาน
พูดนะครับว่านักท่องเที่ยวจะมาเยอะนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังจะ
แล้วเราก็จะฝากวงเทียนฝาก
กลับแล้วนะคะ ไปที่รถนะคะ
น้องเสื้อผ้านะครับช่วยกัน ขยายเวทีไปใหญ่ๆ
แล้วก็จะเป็น
นะครับ
ผู้ปิดท้ายให้คุณปู่นะคะ
มีอะไรให้ผมพี่น้องนะฮะอัน รับใช้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเจอกันอีกงานหนึ่งก็คือ งานช้างสุรินทร์ นะครับ ปีนี้จัดใหญ่นะครับจัดใหญ่มีสองฉาก สองฉากเราไม่บอกใครนะครับ อยากให้นักท่องเที่ยวมาชมนะครับ มาดูงานเราปีนี้ เราใช้ช้างประมาณ200เชือก ขอบคุณพี่น้องชาวช้างนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่มาจากศูนย์เพาะนะครับ พี่น้องชาวอำเภอพนมบุรีอำเภอสตึก อำเภอท่าตูมเรา ขอบคุณ FC นะครับ ที่มาถ่ายทอด ให้ คนในประเทศไทยรู้จักงานตักบาตรรวมช้างนะครับ อุบลมีงานเทียนโคราชมีงานแห่เทียนนะครับ เราเองก็ต่างคนนะครับช่วยกันให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับผมขอบคุณมากครับ
ท่านใดนะคะอยากจะถ่ายภาพนะคะเรียนเชิญ
Today, giving us our provincial administration administration. The giving us a message that today marks a very important day of the Surin people, and we also would like to inform everyone that today is Elephant 12, we will feature another two performance acts, which is a secret waiting for you to see on the 13th of November, as well as I want to the Surin province that in Ubon Ratchathani they also have Kettle Festival, and in
อยู่ตรงนี้ค่ะพี่ปอ
Nakhon Ratchasima,
พี่ปอค่ะ
another festival.
อยู่ด้วยกัน
Here in Surin province, we
สวัสดีคุณพี่ชูจิตนะคะ ขอบคุณที่ไลฟ์ให้ชม ยินดีนะคะ ตอนนี้คุณปู่ก็กำลังเตรียมตัวเดินกลับไปที่รถนะคะ เพื่อเตรียมตัวกลับบ้านนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวพลายทองใบ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นานๆทีจะเข้ามาไลฟ์ในบ้านแดงนะคะ ส่วนมากไลฟ์แต่ในตอตอนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็คงจะได้มาไลฟ์ในแอปแดงบ่อยๆนะคะ ปู่เดินเร็วมาก เดินตามคุณปู่ไม่ทันแล้วนะคะ สงสัยคุณปู่อยากกลับบ้านแรง วันนี้เช้านี้ก็ถือว่าอากาศไม่ร้อนนะคะ ไม่มีแดดเลย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะ แล้วก็มีลมด้วย ลมนิดหน่อย ปู่ยังเป็นปู่สง่างาม ใช่ค่ะ ช่วงปีนี้นะคะกับปีที่แล้ว คุณปู่แบบสมบูรณ์มากเลยนะคะ อ้วนมาก คุณปู่อ้วนมากนะคะ เราก็เดินตามคุณปู่ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงจุดมุ่งหมาย ลมก็มาเรื่อยๆเลย พลายทองใบค่ะ น้องหมาไม่เอา พี่ๆคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ เนื่องจากแบตเตอรี่โลแล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวยังไงเราเจอกันงานหน้านะคะ จะเป็นที่ไหนก็ต้องรอดูนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ